แนะนำวิธีการถอดแผงประตู NISSAN NAVARA นะครับ ตัวใหม่นะครับ จะเป็นรุ่นมือหมุนนะครับ ก็จะมีกริปล็อกอยู่ตรงมือเปิดไอ้มือหมุนนะครับ เป็นปินล็อกนะ ใช้เหล็กแหลมๆนะครับ เขี่ยดันออกมานะครับ อ่าจะเป็นปินล็อกตรงนี้นะครับ ก็จะมีน็อต ตรงช่อง เปิดประตูนะครับ แล้วก็ กรอบตรงชิ้นงานล็อกของมือเปิดในนะครับ เป็นปินล็อกนะครับ แล้วก็มีน็อตฝังอยู่ตรงช่อง แล้วก็เลาะ สามเหลี่ยมออกนะครับ แล้วก็ดึงออกได้นะครับ เป็นคลิปล็อกนะครับเนี่ย จะเป็นกิ๊บล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ แล้วก็